สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ The Friendship Podcast Radio เพื่อนเสียงธรรม Podcast ค่ะ
ครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ อาจจะฟังดูเหมือนไกลตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแก่นของคำถามที่มนุษย์เราถามตัวเองมาตลอด
เรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องของความสุขครับ
อ๋อ เรื่องความสุข
แต่ไม่ใช่ความสุขแบบทั่วไปนะครับ เป็นความสุขในระดับที่เรียกว่า ความสุขที่โลกให้ไม่ได้ ซึ่งเป็นสภาวะของพระอริยบุคคล ระดับพระอนาคามีครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะพอเราพูดคำว่าความสุขเนี่ย ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่ ดิฉันเองก็ด้วยนะคะ ก็จะนึกถึงการได้อะไรมาสักอย่าง การมี การเสพสิ่งที่พอใจ
ใช่ครับ
แต่วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่อาจจะ สะเทือนความเชื่อเดิมๆของเราเลยนะคะว่า เอ๊ะ แล้วความสุขที่เราวิ่งไล่ตามกันอยู่นะคะ มันมั่นคงจริง ๆ หรือเปล่า
นั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญ
แล้วถ้ามันมีความสุขอีกแบบที่ไม่ต้องพึ่งอะไรจากข้างนอกเลย หน้าตาของมันจะเป็นยังไง
ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องนี้กัน โดยจะอ้างอิงจากพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกเป็นหลักเลยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจกันในเชิงเหตุและผลจริง ๆ ไม่ใช่เรื่องความเชื่อ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีก่อนดีกว่าค่ะ ความสุขแบบที่เรียกว่าสุขของโลกเนี่ยค่ะ ในทางธรรมท่านอธิบายว่ายังไงคะ
ในพระไตรปิฎกมีคำเรียกที่ชัดเจนมากครับ ท่านเรียกว่า สุขมีอามิส
สุขมีอามิส
ครับ ถ้าจะแปลให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ ความสุขที่มีเหยื่อล่อ
โอ้โห คำว่าเหยื่อล่อนี่ฟังแล้วรู้สึก ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เหมือนมันมีความหมายแฝงอยู่ว่ามันไม่ได้มาฟรีๆ
ถูกต้องเลยครับ พระพุทธองค์ท่านอธิบายว่าสุขแบบนี้มันเกิดขึ้นจากการอาศัยกามคุณห้า
ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่เราชอบกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับคือเหยื่อล่อของโลก
พอใช้คำว่าเหยื่อล่อมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนมีเบ็ดเกี่ยวอยู่ หรือมีเงื่อนไขอะไรซ่อนอยู่เลยค่ะ
ใช่ครับ มันคือความสุขที่ต้องแลกมาด้วยการดิ้นรน ต้องแสวงหา พอได้มาแล้วก็
ก็ต้องกังวลว่าจะรักษามันไว้ได้ไหม
ถูกต้องครับ แล้วพอสิ่งนั้นมันเปลี่ยนไป หรือมันหายไป ความสุขนั้นก็หายไปด้วย
จริงด้วยค่ะ
มันเลยเป็นความสุขที่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกทั้งหมด เหมือนเราเอาความสุขทั้งชีวิตของเราไปผูกไว้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้จริง
พอฟังแบบนี้แล้ว มันเหมือนเป็นวงจรที่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ
ๆ ครับผม
ต้องวิ่งตามอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วถ้าอย่างนั้น สุขที่โลกให้ไม่ได้ ที่อยู่ตรงข้ามกันล่ะคะ หรือที่เรียกว่าสุขไม่มีอามิส มันคืออะไรคะ เป็นความสุขที่ไม่ต้องวิ่งตามหรือเปล่า
ใช่เลยครับ มันคือความสุขที่เกิดจากการหยุดวิ่ง
หยุดวิ่ง
ครับ เป็นความสุขที่มาจากความสงบข้างในล้วนๆเลย ไม่ต้องอาศัยสิ่งเร้าจากภายนอกแม้แต่น้อย พระพุทธเจ้าตรัสว่ามันเป็นความสุขที่ประณีตกว่า สงบเย็นกว่า ชนิดที่เทียบกันไม่ได้เลย
แล้วมันเกิดจากอะไรคะ
เกิดจากความสงัดหรือที่เรียกว่าวิเวก และก็เกิดจากสมาธิครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ความรู้สึกสงบเย็นหลังจากที่เราได้นั่งสมาธินิ่ง ๆ หรือความรู้สึกอิ่มใจลึกๆ ที่มันเกิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยน
พอจะนึกออกค่ะ
นั่นเป็นเพียงแค่กลิ่นอายของสุขไม่มีอามิสครับ มันคือสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง ไม่ใช่จากการไขว่คว้า
น่าทึ่งมากค่ะ แสดงว่าในทางพุทธศาสนามีการชี้ทางไปสู่ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งพิงโลกภายนอกอยู่จริง ๆ แล้วใครคะ คือบุคคลที่ท่านเข้าถึงความสุขชนิดนี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ถาวร
บุคคลนั้นก็คือ พระอนาคามีครับ
พระอนาคามี
ครับคำว่าอนาคามีเนี่ย ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือ ผู้ไม่กลับมา
อืม คำว่าไม่กลับมานี่ ดิฉันว่ามันต้องมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ เหมือนมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องภพชาติ แต่เป็นเรื่องของสภาวะจิตในปัจจุบันขณะด้วย
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ การไม่กลับมาในความหมายที่ลึกที่สุดก็คือ สภาวะของจิตที่ไม่หวนกลับไปยึดติดในความสุขทางกามคุณห้าอีกต่อไป
ไม่หวนกลับไปอีกเลย
ครับ เป็นการตัดขาดจากวงจรของความสุขแบบมีเหยื่อล่อได้อย่างสิ้นเชิงเด็ดขาด จิตของท่านเป็นอิสระจากแรงดึงดูดแล้วก็แรงผลักของโลกโดยสมบูรณ์แล้วครับ
แล้วอะไรคือกลไกที่ทำให้ท่านไม่หวนกลับไปได้อีกคะ คือเหมือนคนเราเวลาเลิกอะไรบางอย่างได้ แต่บางทีมันก็ยังมีคิดถึงอยู่บ้าง แต่สำหรับพระอนาคามีนี่คือไม่กลับไปเลย
เป็นคำถามที่ดีครับ เหตุผลก็เพราะว่า ท่านละเครื่องพันธนาการทางใจ ที่เรียกว่าสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการได้อย่างเด็ดขาดแล้ว
สังโยชน์
ครับ สังโยชน์ก็เปรียบเหมือนเชือกหรือโซ่ ที่ล่ามใจเราไว้กับความทุกข์นะครับ ซึ่ง5ข้อแรกนี้เป็นเหมือนโซ่ที่ล่ามเราไว้กับโลกของกามโดยเฉพาะเลย
แล้วข้อไหนที่สำคัญที่สุดคะ
มี2ข้อที่เป็นเหมือนแม่ทัพใหญ่ของกิเลสเลยครับ1คือกามราคะ
ความพอใจในกาม
ใช่ครับ ความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และ2คือปฏิฆะ
ปฏิฆะคือความไม่พอใจ
ถูกต้องครับ คือความขัดเคืองใจ ความโกรธ ความไม่พอใจในสิ่งเหล่านั้น พอรากเหง้าของความอยากได้ และไม่อยากได้ในทางโลก มันถูกถอนออกไปจนหมดสิ้นแล้ว จิตมันก็เลยไม่ถูกดึงหรือถูกผลักอีกต่อไป
โห เหมือนขั้วบวกกับขั้วลบของแม่เหล็กเลยนะคะ ที่คอยดูดแล้วก็คอยผลักเราอยู่ตลอดเวลา พอไม่มีขั้วแม่เหล็กสองอันนี้แล้ว วัตถุนั้นมันก็ตั้งอยู่อย่างสงบนิ่ง ไม่ถูกเหวี่ยงไปมาอีก ดิฉันจำได้ว่ามีอุปมาเรื่องนี้ในพระสูตรที่ทรงพลังมากเลยค่ะ
ใช่ครับ เป็นอุปมาที่งดงามมาก เรื่องโคดำกับโคขาว
ใช่ค่ะ
พระพุทธองค์ท่านทรงเปรียบเทียบว่า โดยธรรมชาติแล้ว โคสองตัวนี้มันไม่ได้ผูกติดกัน แต่สิ่งที่เชื่อมมันไว้คือเชือกหรือกามเส้นเดียวกัน ท่านก็อุปมาต่อว่า ฉันใดก็ฉันนั้น ตาของเราก็ไม่ได้ผูกติดกับรูป และรูปก็ไม่ได้มาผูกติดกับตาของเรา
อ๋อ
แต่สิ่งที่ผูกมัดจิตใจของเราไว้กับอารมณ์ที่เห็นนั้น คือฉันทราคะ
ฉันทราคะ
ครับ หรือความพอใจอย่างรุนแรง ซึ่งก็คือเชือกเส้นนั้นนั่นเอง พระอนาคามีคือผู้ที่ใช้ปัญญาตัดเชือกเส้นนี้ จนขาดสะบั้นโดยสิ้นเชิงแล้ว
พอเชือกขาด
ครับ พอเชือกขาดโคสองตัวก็เป็นอิสระจากกัน ดังนั้นมันเลยไม่มีตะขอจากโลกภายนอก มาเกี่ยวจิตใจของท่านให้หวั่นไหวได้อีกต่อไป
ไม่มีความพอใจในกามอีกต่อไป คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากจะรู้และเป็นหัวใจของเรื่องในวันนี้เลยก็คือ แล้วท่านมีความสุขได้อย่างไรคะ ถ้าความสุขที่คนส่วนใหญ่รู้จัก มันผูกอยู่กับการเสพกามคุณห้า พอไม่มีสิ่งเหล่านั้น มันจะกลายเป็นความรู้สึกเฉยชา ว่างเปล่าหรือน่าเบื่อไปเลยหรือเปล่าคะ ดิฉันว่านี่เป็นอุปสรรคสำคัญเลยที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะเดินบนเส้นทางนี้
เป็นคำถามที่ดีมากๆครับ และเป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดเลยคำตอบคือ ไม่ใช่ความเฉยชาหรือว่างเปล่าแบบไร้ความหมายแน่นอนครับ
แล้วมันคืออะไรคะ
มันคือความสุขที่เกิดจากอิสรภาพอย่างแท้จริง เป็นสภาวะที่เรียกว่าอุเบกขาครับ
อุเบกขา
ครับ ซึ่งอุเบกขาในที่นี้ไม่ใช่ความเฉยเมยแบบไม่รับรู้อะไรเลยนะครับ แต่เป็นสภาวะที่จิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผ่องใส และสงบนิ่งอยู่กับการรับรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริง
รับรู้แต่
แต่ไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งที่มากระทบ ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์คำสรรเสริญหรือคำนินทา ลองเปรียบเทียบดูนะครับ จิตของปุถุชนเราๆเนี่ย เหมือนผิวน้ำที่กระเพื่อมตลอดเวลาตามแรงลม
จริงค่ะ
แต่จิตที่ประกอบด้วยอุเบกขา เหมือนพื้นมหาสมุทรที่ลึกและสงบนิ่ง แม้ผิวน้ำด้านบนจะมีพายุโหมกระหน่ำแค่ไหน แต่ความสงบข้างล่างนั้นไม่เคยถูกรบกวนเลย
โอ้โห
นี่คือสุขที่เกิดจากความมั่นคงจากข้างในครับ ไม่ใช่ความเฉยชา
ถ้าอย่างนั้นแหล่งกำเนิดความสุขของท่านมาจากไหนคะ ถ้าไม่ใช่จากสิ่งเร้าภายนอก
แหล่งกำเนิดความสุขของท่านมาจากวิเวก3ครับ
วิเวกสาม
ครับ หรือความสงัด3ระดับ ซึ่งเป็นเหมือนการเดินทางเข้าไปสู่ความสงบที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ระดับแรกคือกายวิเวก
ความสงัดทางกาย
ใช่ครับ คือการปลีกตัวไปอยู่ในที่สงบไม่วุ่นวาย ซึ่งอันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้น
ค่ะ
ระดับที่2คือ จิตตวิเวก อันนี้สำคัญครับ คือความสงัดทางใจ คือใจที่สงบจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างๆ โดยเฉพาะนิวรณ์5 เมื่อจิตปราศจากเสียงรบกวนจากภายในแล้ว ก็จะพบกับความสุขจากสมาธิที่ประณีตมาก
แล้วระดับสูงสุดล่ะคะ
คืออุปธิวิเวกครับ คือความสงัดจากเครื่องปรุงแต่งทั้งปวง ทั้งกิเลสและขันธ์ห้า ซึ่งก็คือสภาวะแห่งนิพพาน เป็นความสุขที่สมบูรณ์และยั่งยืนอย่างแท้จริง พระอนาคามีท่านจะดำรงอยู่ด้วยความสุขจากจิตตวิเวกเป็นส่วนใหญ่นะครับ และกำลังมุ่งหน้าไปสู่ความสมบูรณ์ของอุปธิวิเวก
การจะเดินทางไปถึงจุดนั้นได้ ฟังดูแล้วเป็นเส้นทางที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างเป็นลำดับขั้นชัดเจนเลยนะคะ ไม่น่าจะใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ลอยๆ หรือว่าโดยบังเอิญ
ถูกต้องที่สุดครับ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครข้ามขั้นเลย ในพระสูตรต่างๆ ก็ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า การจะไปถึงความเป็นอนาคามีได้นั้น ต้องเริ่มจากการมีคุณธรรมพื้นฐานที่มั่นคงมากๆก่อน
เหมือนการสร้างตึกที่ต้องมีฐานรากที่แข็งแรง
ใช่เลยครับ ต้องมีฐานรากที่มั่นคงก่อน พื้นฐานที่ว่าก็คือการละธรรมที่เป็นข้าศึกต่างๆ ให้ได้ก่อน เช่น ความไม่มีศรัทธา ความไม่มีหิริโอตตัปปะ หรือความเกียจคร้านเป็นต้นครับ
หมายความว่าเส้นทางนี้มีลำดับขั้นของมันอยู่ ซึ่งการจะไปถึงขั้นที่สูงขึ้นได้ ก็ต้องผ่านขั้นก่อนหน้ามาก่อนเสมอ
ใช่ครับ เส้นทางอริยมรรคผลนี้ชัดเจนมากครับ เริ่มจากพระโสดาบัน คือผู้ที่ละความเห็นผิด และความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยได้
ทำให้มีหลักประกันว่าจะไม่ตกต่ำ
ถูกต้องครับ เปรียบเหมือนคนที่สร้างฐานรากของบ้านเสร็จแล้ว มั่นคงไม่พังแน่นอน แต่ตัวบ้านยังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ
จากนั้นก็คือ พระสกทาคามีที่ทำกิเลสอย่างราคะ โทสะ โมหะให้เบาบางลงอย่างมาก เหมือนคนที่เริ่มก่อผนังบ้านแล้ว แต่ยังไม่เสร็จดี
และสุดท้ายก่อนถึงพระอรหันต์ก็คือ
พระอนาคามีครับ ซึ่งเป็นรอยต่อที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะท่านคือผู้ที่ทลายกำแพงที่กั้นระหว่างโลกิยะกับโลกุตระ นั่นก็คือกามราคะและปฏิฆะลงได้อย่างสิ้นเชิง
เหมือนคนที่สร้างบ้านเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ใช่ครับ เหลือแค่ตกแต่งภายในอีกเล็กน้อย ก่อนจะเข้าอยู่ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งก็คือการบรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด จะเห็นว่าแต่ละขั้นคือการสร้างเหตุปัจจัยเพื่อผลในขั้นต่อไปอย่างเป็นระบบครับผม
ค่ะ คำถามสำคัญสำหรับพวกเราที่เป็นฆราวาสที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องทางโลกนะคะ ก็คือ เราจะนำหลักการที่สูงส่งนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรคะ และอีกคำถามหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าหลายคนอาจจะสงสัยคือ มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องรู้เรื่องนี้ การไม่รู้เรื่องความสุขของพระอนาคามี จะทำให้ชีวิตชาวพุทธของเราบกพร่องไปหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าการเข้าใจเป้าหมายสูงสุดเนี่ย มันทำให้การเดินทางในปัจจุบันของเรามีความหมาย แล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นครับ เราอาจจะยังไปไม่ถึงจุดนั้นในวันสองวันนี้นะครับ แต่เราสามารถสัมผัสกลิ่นอายของความสุขที่ประณีตแบบนี้ได้ในชีวิตประจำวัน
สัมผัสกลิ่นอาย
ครับ ส่วนคำถามที่ว่าจำเป็นต้องรู้ไหม ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องของความจำเป็นในเชิงบังคับนะครับ แต่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย การได้รู้ว่ามันมีความสุขอีกประเภทหนึ่งที่มั่นคงกว่า เย็นกว่า รอเราอยู่ข้างหน้า มันทำให้เราไม่หลงยึดติดอยู่กับความสุขจอมปลอมที่ต้องแลกมาด้วยความทุกข์
ทำให้เรามีกำลังใจที่จะฝึกฝนตัวเองต่อไป
ใช่ครับ เหมือนนักเดินทางที่รู้ว่าจุดหมายปลายทางนั้นงดงามเพียงใด แม้ระหว่างทางจะเหนื่อยล้า แต่ก็ยังมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไป
แล้วเราจะเริ่มต้นสัมผัสกลิ่นอายที่ว่านี้ได้อย่างไรคะ ในเมื่อเรายังต้องทำงาน ยังต้องมีความสัมพันธ์กับผู้คน
จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการเปลี่ยนมุมมองจากการเกลียด หรือกดขี่กาม มาการใช้ปัญญาเพื่อเห็นโทษของมัน ตามความเป็นจริงครับ
เห็นโทษ ไม่ใช่เกลียด
ครับ คือการเห็นว่าสุขทางโลกนั้นมันไม่เที่ยง มันมีความแปรปรวนและต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากเสมอ ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า พึงเห็นสุขเวทนาโดยความเป็นทุกข์
ไม่ได้หมายความว่าสุขนั้นไม่มีจริง
ไม่ใช่ครับ สุขนั้นมีจริง แต่ให้เห็นว่า ในความสุขนั้นมีความทุกข์ซ่อนอยู่ เพราะมันไม่คงทนถาวร
อ๋อ เหมือนกับการเห็นเหรียญทั้งสองด้านใช่ไหมคะ ปกติเราจะมองแต่ด้านที่เป็นความสุข แต่การฝึกก็คือให้เราหัดพลิกดูอีกด้านหนึ่งของมันด้วย ที่เป็นด้านของความไม่แน่นอน
ใช่เลยครับ และเมื่อเราฝึกฝนการให้ทาน การรักษาศีล หรือการเจริญสติภาวนา แม้จะเพียงเล็กน้อยนะครับ เรากำลังค่อยๆ คลายเชือกที่ผูกมัดเราไว้กับโลก และเรากำลังสร้างเหตุแห่งความสุขภายในที่ไม่ต้องพึ่งพิงสิ่งใด
ค่ะ
ความสงบเล็กๆ ที่เกิดจากการนั่งสมาธิแค่ 5 นาที ความอิ่มใจที่เกิดจากการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน นั่นแหละครับ คือกลิ่นอายของสุขไม่มีอามิส และคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความสุขที่โลกให้ไม่ได้
แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะว่า ใครอยู่ในสภาวะของพระอนาคามี เป็นเรื่องที่เราสามารถสังเกตหรือรับรู้จากภายนอกได้หรือไม่คะ
นี่เป็นอีกคำถามที่สำคัญมากครับ คำตอบตามหลักธรรมก็คือ เราไม่สามารถตัดสินสภาวะจิตภายในของผู้อื่นได้อย่างแท้จริงครับ
อ๋อ
ครับ การพยายามไปตัดสินว่าใครเป็นอริยะบุคคลระดับไหน เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำและอาจจะนำไปสู่ความเห็นที่ผิดได้ง่ายมากคำสอนทั้งหมดนี้ พระพุทธเจ้าท่านทรงมอบไว้ให้เราเพื่อน้อมเข้ามาดูตนเองครับ
ดูตัวเอง ไม่ใช่เพื่อเอาไปวัดคนอื่น
ถูกต้องครับ หน้าที่ของเราคือการศึกษาเพื่อทำความเข้าใจเส้นทาง และลงมือปฏิบัติกับจิตใจของตนเองเท่านั้น
การสนทนาวันนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ ว่าความสุขที่พระพุทธองค์ทรงชี้แนะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งไล่ไขว่คว้าจากภายนอกเลย แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากการละวาง และการใช้ปัญญาเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง
ใช่ครับ เป็นความสุขที่เกิดจากการสิ้นสุดของเหตุแห่งทุกข์ ซึ่งเป็นเส้นทางสากลที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเลย เพราะว่าธรรมชาติดั้งเดิมของกิเลสในใจมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นความพอใจ หรือความไม่พอใจ มันก็ยังคงทำงานแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงครับ
งั้นดิฉันขอฝากคำถามให้ผู้ฟังได้กลับไปพิจารณากับตัวเองนะคะ ความสุขที่คุณกำลังแสวงหาอยู่ทุกวันนี้ ต้องพึ่งพาอะไร ต้องอาศัยบุคคล สิ่งของหรือสถานการณ์ใดเป็นพิเศษหรือไม่ และถ้าวันหนึ่ง สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือหายไป ความสุขของคุณจะยังอยู่ไหมคะ
และผมขอกล่าวพุทธพจน์สั้น ๆ ที่สรุปเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ทิ้งท้ายไว้ครับ นัตถิสันติปรัมสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ